ในที่สุดแกเรต เซาธ์เกตกุนซือสิงโตคำรามอังกฤษ สามารถนำทีมบ้านเกิดปลดแอกจากใต้ร่มเงาของอินทรีเหล็กเยอรมนีได้เสียที เพราะเคยมีสถิติแพ้ทั้งทีมคู่ปรับจากเมืองเบียร์ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่มาโดยตลอด แต่เพิ่งจัดการเขี่ยทีมคู่รักคู่แค้นตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ได้สำเร็จ และยังคงอยู่บนเส้นทางลุ้นยึดบัลลังก์เบอร์หนึ่งของทวีปยุโรปเป็นครั้งแรกต่อไป ก่อนหน้านี้อังกฤษดูเหมือนจะแพ้ทางเยอรมนี ถ้านับเฉพาะสถิติการเจอกันในรอบสุดท้ายของสองทัวร์นาเมนต์ใหญ่ นั่นก็คือในศึกฟุตบอลโลกและศึกยูโรรวมกันทั้งหมด แปด ครั้ง ปรากฏว่าเยอรมนีพกสถิติคมจากการคว้าชัยได้มากถึง ห้า เกม เสมอ หนึ่ง เกม และแพ้ สอง เกม แต่ถ้านับเฉพาะการดวลแข่งกันในรอบน็อกเอาท์ ปรากฏว่าอังกฤษมีสถิติเป็นรองด้วยเช่นกัน เพราะคว้าชัยได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งต้องย้อนหลังกลับไปในนัดชิงฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เกมที่เอาชนะช่วงต่อเวลาพิเศษ สี่ ประตูต่อ สอง โน้นเลย ส่วนผลการพบกันในรอบน็อกเอาท์หนล่าสุดเกิดขึ้นในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ปรากฏว่าเยอรมนีเป็นฝ่ายชนะ สี่ ประตูต่อหนึ่ง แต่ถ้าเป็นการเจอกันในรอบน็อกเอาท์ของศึกยูโรครั้งล่าสุดต้องย้อนกลับไปในศึกยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เมื่อตอนที่อังกฤษสวมบทเป็นเจ้าภาพ โดยพลาดท่าแพ้ในช่วงดวลจุดโทษตัดสิน ห้า ประตูต่อศูนย์ หลังเสมอในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งซึ่งเตะกันที่เวมบลีย์นั่นเอง และถ้าจำกันได้ในเกมนั้น แกเรต เซาธ์เกต กุนซือทัพลูกหนังสิงโตคำรามคนปัจจุบัน รับหน้าที่สังหารจุดโทษในช่วงดวลเป้าตัดสินเป็นคนสุดท้าย แต่อดีตกองหลังในช่วงทศวรรษ เก้าสิบ กลับยิงไปติดเซฟของอันเดรส คอปเค อดีตนายทวารอินทรีเหล็กที่ล้มตัวไปทางขวามือของตัวเองแล้วปัดบอลเอาไว้ได้ โดยปัจจุบันคอปเคสวมบทเป็นโค้ชผู้รักษาประตูให้ทีมบ้านเกิดอยู่ด้วยแต่ตอนนี้เซาธ์เกตได้จัดการลบฝันร้ายดังกล่าวตั้งแต่ตอนสมัยที่เป็นนักเตะได้แล้ว โดยสวมบทเป็นกุนซือสิงโตคำราม และนำทีมบ้านเกิดเก็บชัยเหนืออินทรีเหล็กในศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ซึ่งเตะกันที่เวมบลีย์ด้วยเช่นกัน ทำให้อังกฤษยังคงมีโอกาสลุ้นแชมป์รายการนี้ต่อไป หลังจากที่เคยไปได้ไกลที่สุดเพียงแค่รอบรองชนะเลิศทั้งหมด สอง ครั้งในศึกยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด และยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นับตั้งแต่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นความสำเร็จในรายการใหญ่เพียงแค่ครั้งเดียวถ้วน เพราะว่าหลังจากนั้นอังกฤษไม่เคยใกล้เคียงกับการชูถ้วยแชมป์ในเกมระดับชาติอีกเลย จึงนับว่าเป็นโอกาสที่ดีของเซาธ์เกตสำหรับการนำทีมบ้านเกิดไปให้ถึงฝั่งฝัน นั่นก็คือการคว้าแชมป์ยุโรปเป็นสมัยแรกนั่นเอง หลังจากที่พ้นใต้ร่มเงาของทัพลูกหนังอินทรีเหล็กได้แล้ว แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องไปให้ถึงรอบชิงชนะเลิศให้ได้ด้วยเช่นกัน